สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ คัดสภาพมาฝากสมาชิกนะครับ คันนี้ ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันแปด นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เงินสดนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนเครดิตดีก็ ห้าพัน ประมาณ หก ปีนะครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เดิมๆครับ ปี สองพันแปด นะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานอึดทนถึกใช้ง่ายใช้สบายใช้ยาวๆ ใช้คล่องดูแลสบาย โอ้ คุณสมบัติดีเยอะมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ใครจะผ่อนนะครับ จัดไปนะครับ คันนี้สมบูรณ์สวยๆครับ เช็คและชมตรวจสอบดูรถทดลองขับได้เลยครับ กับ Toyota ALTIS นะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ อึดทนใช้งานง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ ดูรถทดลองขับที่บางแคนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ใช้งานไปโดยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับ Toyota ALTIS นะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ จัดไฟแนนซ์ให้กับสมาชิกได้เลยครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ Disc Brake เป็นตัว G นะครับ เป็นตัวท็อปสำหรับ หนึ่งจุดหก นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อภายในงามๆครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงาน เช็คและชมตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ กับ Toyota ALTIS นะครับ ลองดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจนะครับ อย่างที่นำเสนอนะครับ ถ้ามีใครถามหา รถใช้งานเป็นอันดับต้นๆที่ผมจะแนะนำก็คือ ALTIS และ Vios นะครับ คราวนี้เรามาชม ALTIS นะครับ อย่างที่รู้กันครับ เขาเป็นตระกูลแท็กซี่ครับ อะไหล่เยอะดูแลไม่แพง ใช้ง่ายใช้คล่องอยู่แล้วครับ เช็คและชมตรวจสอบไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ ถือว่าชี้เป้านำเสนอนะครับ การตัดสินใจสมาชิกเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณความชอบความเข้าใจ แต่อันดับต้นๆเลยที่ผมอยากจะนำเสนอคือ หารถใช้งาน เน้นใช้งาน เน้นสบายใจ ALTIS นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถือว่าเป็นลำดับต้นๆที่ผมอยากจะนำเสนอที่สุดนะครับ ทีนี้ความชอบและความพร้อมทุกคนก็ไม่เท่ากันแล้วครับ ฉะนั้นชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับถ้าเน้นนะครับ คำว่าใช้งานนี่ต้องตอบโจทย์ก็คือ ALTIS กับ Vios นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ และเข้าใจความหมายที่ผมนำเสนอนะครับ สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ จะไปซื้อ ALTIS หรือ Vios ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องที่ผมนำเสนอนะครับ ก็สมาชิกศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ใน ALTIS ขับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ก็เช็คและเลือกในสิ่งที่คุณชอบและ พร้อมที่สุดนั่นแหละครับ คือทางที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคนนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้ารวมถึง นำเสนอในส่วนของสาระในส่วนของการใช้งานแล้วกันครับ แล้วก็ชี้เป้าในแหล่งของความรู้นะครับ ศึกษาได้ใน ALTIS ขับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ เพียงแค่ท่านไม่ค่อยมีความรู้หรือยังไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาตามโพสต์เดิมๆ หรือท่านจะโพสต์คำถามใหม่เข้าไปก็ได้นะครับ สำหรับผมก็เรียนรู้มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เรื่องรถมือสองนี่ก็พอจะให้ความ แนวทางได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละครับ ใครที่สนใจก็ต้องไปชมไปเช็คทดลองขับนั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะตอบโจทย์ว่ามันดีจริงอย่างที่ผมนำเสนอหรือเปล่านะครับ ทางนี้ทางนั้นอย่าลืมหาข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรามาทางมือสองสิ่งที่สำคัญคือความรู้และก็อู่เฉพาะ หรืออู่เก่งๆเขาอยู่แถวไหนเท่านั้นนะครับ ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราก็จะใช้งานรถของเราได้อย่างสบายใจ ใช้ยาวๆอึดทนถึกก็เอาติดนี่แหละครับผม